อืม
ไปพี่มาพี่ทิ้ง
ฟิลเตอร์มันเป็นสายฝอ อ้าว มาเร็ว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 
ถึงไหม
ฮะ
ถึง
ถึงอะไรไม่ถึงไม่ถึงหัวยังไม่ถึง
เดี๋ยวต้องซื้อ
โอ้ข้ามมาได้ด้วยเหรอเก่งจังเลยค่ะ
ไปไป ไป
แสนดีสวัสดีค่ะมาเร็วมาเร็ว มาทางไหน <laughs> เดินข้างๆ
เตอร์
ตาแสนดีอย่าเดินตามพี่เตอร์
เตอร์มาแล้ว มาแล้วเตอร์
เดิน เดินเลียนแบบพี่เตอร์
มาแล้ว
<laughs> พี่เตอร์ก็เจ็บขาอ๋อแสนดีบอกว่าพี่เตอร์อย่าเดินเยอะนะเจ็บขาอยู่
โอ้ยโอ้ย
จ้ะ พี่เตอร์มาฟ้องเลยอะ <laughs> น้องแววสวัสดีน้องแววนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
อันนี้โดนไหมโดนได้
ฮะ ได้เขาวันนี้เตี้ยกว่า นี่มีสไลด์ <laughs> มีสไลด์ด้วยเมื่อกี้ที่รักเห็นไหม สไลด์เท่มาก <laughs> เมื่อกี้สไลด์ฟิว เท่มาก อืม อะไรคะ สวัสดีค่ะกำลังสน <laughs> อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกอย่างกอย่ากอย่าสวัสดีนะคะพี่เตอร์เจ็บข้างนี้ใช่ไหม ขวา กอย่าสวัสดีวันนี้ฟังเพลงแสนดีกันแล้วหรือยังใกล้จะวันแม่แล้วนะคะ ใครที่ไม่กล้าบอกรักแม่ก็ส่งเพลงนี้ให้แม่ฟังได้นะ
ได้เลยได้เลย
อ๋อ ร้องเพลงอยู่ อาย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 า
บึ้ม
<laughs> มีบ่น
แอร์มือเหนียว
แสนดี หน้าม้ากำลังมาหน้ามาหน้าม้าแสนดีคือกำลังยาวแล้วนะที่จริงตอนแรกสั้นกว่านี้อีกนะ พี่เตอร์เป็นไงคะพี่เตอร์เจ็บขา พี่เตอร์เจ็บขาอยู่พี่เตอร์แก่แล้ว ที่บ้านใครเลี้ยงหมาแก่บ้างคะ พี่เตอร์เขาเป็นพันธุ์คอกี้ เขาก็จะขาสั้นนะเขาก็จะมีปัญหาเรื่องข้อต่างๆอะไรอย่างงี้ นี่ผมเริ่มขาวแล้วนะ นี่พิธีพิธี ไปไหนอะ อุ้ยไปดูคุณย่าดีกว่าคุณย่ากำลังทำน้ำผลไม้นะคะ ฮะ คุณย่าคั้นน้ำผลไม้
เอาขาล็อกไว้
นี่โอ้โหได้เยอะมากอันนี้อะไรคะแม่
อันนี้สับปะรด อันนี้ส้มเช้ง อันนี้ส้มเช้งผสม
อ๋อ เคยเห็นร้านเขาขายส้มเช้งแบบเดียวๆเลยค่ะ
อืมเนี่ยอันนี้
<laughs> ส้มเช้งขวด ส้มสับปะรดส้มเช้งเงี้ย
อืม อันนี้สับปะรดล้วน
อ๋อ
แต่ไม่หวานหวานใช่ไหม
เหรอ วันนี้ทานข้าวหรือยัง ยังไม่ได้ทานข้าวเย็น
นี่ได้นี่ลูก ดีชอบหมาเนี้ย
อืม วันนี้แสนดีง่วง นอนไม่ค่อยพอวันนี้
เอาอันล่างสิเอออันไหนตรงนี้
วันนี้แสนดีเริ่มสตาร์ทนอนช้า ติดเล่นค่ะ นี่โอ้กากใหญ่ เอาไปทำอะไรดีคะ กากส้ม กากส้มเอาไปทำอะไรดี
เดี๋ยวมาคั้นใหม่พรุ่งนี้ได้
<laughs> ปกติน้องนอนช่วงอ่ะถ้าเกิดช่วงเย็นก็คือจะเริ่มนอนตอนหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มแล้วก็ตื่นอีกทีก็ประมาณตีห้าหกโมงค่ะ แล้วก็ตื่นมา ตื่นมาแล้วก็ ไปเดินเที่ยว เดินเที่ยว ทานข้าวเช้า กินนม แล้วก็นอนต่อประมาณเกือบเกือบสิบโมง ยันประมาณบ่ายโมง แล้วก็ตื่น แล้วก็เล่นอีกสักหน่อย แล้วก็นอนอีกสักนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ แต่วันนี้ตอนเช้าสตาร์ทนอนช้านิดนึง สิบเดือนแล้ว จะกะสิบเดือนแล้วค่ะ จะเหมือนแม่กี่โมง นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ นอนยาวใช่ ตื่นเช้า แสนดีตื่นเช้ากว่าใครๆ สิบเดือนแล้วใช่ ไวมากๆเลยนะแป๊บๆเดี๋ยวก็ หนึ่งขวบนะคะ อุ้ยไปไม่ได้เหรอคะ ใครแกล้ง ถ่ายมุมนี้นี่คือคู่แฝดกันเลยนะ <laughs> แซนดี้ โอ้ เศร้าเลยไปไม่ได้ ทำไงดีคะ บางมุมก็เหมือนน้องเปา โอ้ย ดีใจมากๆ พี่เปาทานข้าวยังคะ หรือทำอะไร ยังไม่ได้ทานเลย ทานผลไม้ไป ทานผลไม้ ไม่อ้วนหรอก เพราะว่าทานทุเรียนไป ไม่อ้วนหรอก ทุเรียนเป็นผลไม้
No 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 no.
โนใคร ว่าใครคะ โนโนใครอยู่ ฮะ
เอ๊ะทำไมมันไม่ไป เอ๊ะทำไมมันเปิดแล้ววันเนี้ย แต่เราหมอก็ฉีดยาไปให้ด้วย
ไม่ได้ฉีด
กินยาเหมือนเดิม
ให้ยามากิน
ชอบกินที่สุดเหรอ อืมชอบกินทุกอย่าง
เดี๋ยวมันกินกี่โมง
เมื่อกี้กินทุเรียนป่าละอู
โอ้ย
ทุเรียนป่าละอู ช่วงนี้กำลังแบบหน้าทุเรียนเนาะได้กินไปแล้วโอเคเลย
เปิดตู้ให้ย่า
แซนดี้ไม่มีที่อื่นแล้ว
<laughs> โอ้โหแสนดีอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร
ไม่ได้นะลูกไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่เคยนะ
เอาเอาพี่ทีนึกว่าจะให้อาหาร
อันนี้อันนี้มานี่มา อันนี้เอามามา
<laughs> ช่วยค่ะ
อันนี้หม้อเลยนะคะ
ช่วย
ใส่หม้อ
ไม่ไหวนะคะหนักนะคะ หล่นลงมาแล้วก็ แตกนะคะ หัวนะคะที่แตก
<laughs>
ไปถอย
อันนี้แบ่งพี่ๆไหม
อืม
มามะม่วง
อืม
มันมีน้อยหน่าอะไรอยู่บ้านนั้นเลย
เออวันนั้นให้ประพานไปประพานชอบกิน
มีลองกองด้วย
อืม
อันนี้เอกสาร เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทิ่มตาลูก ขอนะย่าขอนะคะ ไม่ได้นะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใช้แรง มาเล่นอย่างอื่นดีกว่า นี่มีอย่างนี้ด้วยนะ อะไรอ่ะ
อันนี้เอกสารเก็บไว้เถอะ
ยีราฟ ยีราฟ เอาไหม มีใครจะเอาไหม เอาไหมคะ สวัสดีค่ะ ไปไหนดีนะวิมานี่ดีกว่า มานี่ดีกว่า
วิ่ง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 
ในนี้มีอะไร แสนดีอยู่ไหน โอ้ พี่ฝนสวัสดีครับ <laughs> อยู่กับแสนดีค่ะ เฮ้ย แสนดีอยู่ไหน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ แสนดีอยู่ไหนนะ แสนดี
น้ำหนักเรียน หมอบอกว่า
หมอไม่พูดถึงหรอก หมอไม่ได้พูด
แสนดีอยู่ไหน
แต่ว่าน้ำหนักก็น่าจะมีส่วนนะ
ไม่สนใจ
ให้มัน ให้มัน
แสนดีอยู่ไหน
แล้วก็แก่ด้วยแต่หลักๆน่าจะแก่
น้องอายุน้องสิบเดือนแล้วค่ะ
ความยืดหยุ่นมันก็น้อยลงแต่ว่าด้วยแล้วก็น้ำหนักมันเยอะด้วย
ทำอะไร สวัสดีค่ะ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ
อันนี้ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหม
อาบน้ำไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ชุดนอนค่ะ เดี๋ยวก่อนนอนเขาก็ต้องล้างมือล้างเท้าก่อน
ขอหน่อยได้ไหม
โอ้มีอะไรในนี้เนี่ย ช่วงนี้วันแม่ฝากบอกรักแม่ผ่านเพลงแสนดีกันนะคะ อ๋อ ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้มีแคมเปญนะคะ
คุณปูมา
เห็นบอกว่ารถเล็ก
ใครที่ไม่กล้าบอกรักแม่ใครที่ไม่กล้ากอดคุณแม่นะคะก็ส่งเพลงนี้ไปเป็นแทนใจได้นะคะ
แบบมีร้านเรียนแบบแม่งซ่อม ซ่อมแบบว่าไอ้ เขาอะไรเงี้ย
ยื้อ
คือมันก็ คันมันเล็ก
ซิกแซก
เออ
มันจอดให้ข้าง
อ๋อฝากไว้นะคะ
คุยด้วยเหรอ
เออเพื่อนคุณปู่ไปทำอะไร
อ๋อ
ไปไหนมาคะ
ปู่เอาเอากีตาร์ไปซ่อมมาค่ะ
คุณปู
มันเห็นกีตาร์พ่อแบบอู้
อ่า
อู้ของก็ดีอยู่แล้วพี่
เอาที่มาทำอะไรเปลี่ยนสาย
ไปแต่งให้มันให้มันเตี้ยลงหน่อยนึงอะไรเงี้ย
จ๋าเลย
แต่งอะไรอะไร
เสร็จไอ้แบบไอ้พวกเนี้ยแบบมากดสายมันสูงไปกดที่เจ็บนิ้วอะไรเงี้ยไปถึงแตะเสร็จ
แต่งกันไม่เหรอ
โอ
ฮะ
แต่งกันไม่เหรอ
ชีชี
เขาแต่งไอ้พวกมืออาชีพมันแต่งทุกคนนะพ่อถามชมพูมาแล้ว
แต่งเพื่อให้กดง่ายนะ
ชมพูมันเคยพูดทีนึงแล้ว
แบบไม่ไกลไป
ไม่ไกลไปแบบกดโอ้โหแบบ
มาถึงว่าในนิ้วเราไม่ถึง
ใช่บอดทุกทีแบบ อุ้ย
คุณปู่เล่นกีตาร์เอาไว้มาเล่นให้แสนดีฟัง
ปู่จะเล่นกีตาร์แล้วเดี๋ยวให้แสนดีเล่นเดี๋ยวนี้เขาเล่นกับปู่แล้วแม่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ ช่วยดีดอะค่ะ
เขาเล่นกับปู่ไปแล้ว
อ่า
มือถึงเป็นแพ้นี้ผมไม่รู้เนี่ยกีตาร์ของปู่เนี่ย
<laughs> กีตาร์เก่าแก่
กีตาร์ของแกสนิมเนี่ยสนิมขึ้นสายไปหมดแล้วอ่ะบอกว่าพี่ครับ เปลี่ยนสายสายมันยังไม่ จริงๆสายมันดีมากเลยพี่นะแต่สายเนี่ยมันมีอายุหกเดือนเอง
อยู่มากี่ปีแล้วคะ
เป็นปีเป็นปู่เป็นปี
บอกว่าสายมันหมดอายุด้วยพี่สายมันหมดอายุมันแล้วคงแข็งอะไรเงี้ย
พอ พอล็อกไว้
สายพี่เนี่ยแบบเป็นสายเล็กอยู่แล้วแบบไซส์นี้แหละ แต่ว่ามันมันมันสายมันอายุหกเดือนอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้
นี่อยู่ทำอะไรหนูไลฟ์อยู่เหรอแสนดี
ไลฟ์อยู่ค่ะ
หนูไลฟ์อยู่เหรอคะ
ไลฟ์อยู่ค่ะ
อือหืออือหือ อือหือนี่แพ้หายยัง
ดีขึ้นนะคะ เมื่อเช้าแดงกว่านี้
ฮะ
มันตอนนี้มันเริ่มจางๆลง
มันก็ต้องมีบ้างเนาะมันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้างเลยมันอร่อยจริงๆเลยยีราฟเนี่ยแต่นี่กินยีราฟไปเป็นเสือชีต้าเหรอ มันเคี้ยว
อืม
มันคันเคี้ยวใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ดีคันเคี้ยวอะดิ อืมตอนนี้เป็นมอนชิชิ
ฮะ ทำไม
มอนชิชิ
อร่อยเหรอคะโอ้กินยีราฟคอยาว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อนึกว่าร้องเลยสิ เอามามามาเล่นมอนชิชิกับทางบ้านหน่อยสิ
กินจีราฟ
เล่นมอนชิชิกับทางบ้านเลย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  เอามาเสร็จนี้มาแล้วมอนชิชิ มอนชิชิ อ่าดูดิทักทายคนทางบ้านหน่อยสิบอลชิ
น้ำลาย
อ่าน้ำลายฟูมเดี๋ยวจะพ่นพ่นน้ำลายฟูมปากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยระวังมุมไอ้นี่นะมันเอ็น
ทำไมคะ
มันคม
ทำไมเอ้ยทำไมทำปากงั้นอ๋อเหรอ
ย่าเดี๋ยวอ๋อ no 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 ไม่อมนิ้วนะ
เดี๋ยวนิ้วขาดเลยนะฟันมันคมมากเลย
ไม่อมนิ้วเออ เตือนนิดเตือนหน่อยก็ไม่ได้เลยไอ้เอออยู่นี่
แซนดี้ ใช่ค่ะ
ชิชิ
จะเรียกแซนดี้หรือแสนดีก็ได้นะคะ
ชิชิ มันเดินบอกมันชอบ มันชอบ อะไรนี่ไงเอา
เอ็นดูทรงผม
ฮะ ฮะ
อ๋อโอเค ลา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 
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ ก็ว่าอยู่เล่นอะไร
หมดอยากรู้ไปหมดทุกสิ่งอยากรู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณปูไม่เกี่ยว
กินให้หมดเลยได้ไหมกินหมดเลยได้ไหม กินหมดเลยได้ไหมกินทั้งตัวเลยได้ไหม ได้ไหม
งามงามงาม
ขอขอกินแข็ง
บาดได้ไหม
หืมเตะ
ฮะ ไม่แล้ว
ได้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 
เตะให้เท้าเป็นแบบเพาะบัวอย่างเงี้ย
ลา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 
บาด
ลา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  ลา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 
มีตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอัน
นี่มีทุกที่เลยตัว โอ้โห มันเคี้ยวไม่ไหว
ขอกัดขอกัดเลยได้ไหมขอกิน เอาแต่มันไม่ได้ครับหักแขน ไง ดู
ตอนนี้ฟันโผล่แล้วค่ะฟันข้างล่างโผล่มาเต็มที่แล้วแล้วก็ฟันข้างบนโผล่มาหนึ่ง
สองแล้วแม่สองแล้ว
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด
ออกแล้วชัดแล้ว
แต่ว่ายังไม่เท่ากัน
แต่ไม่ใช่เท่ากันใช่
โผล่มาหนึ่ง โผล่มาหนึ่งก็เลยเคี้ยวอันหนึ่ง เอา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 
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งเฮ้ย
คันฟัน
เฮ้ย
เค็มดีค่ะ
โอ้ยโอ้ย อ๋อโอเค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 ให้แล้ว โอ้ย คานปูจริงเว้ย
ไหนโชว์ฟันได้ไหมคะ โชว์ฟันได้ไหมคะ เอ้า ลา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  หน้าหมามอนชิชิ มาเตอ อันนี้ยาวแล้วนะแต่ก่อนเตอกว่านี้นิดนึง ไปไหนคะ
เอ๊ะ เริ่มวนอยู่เริ่มวน
อยากอยากไปดูอยากไปดู เอาเดินเดินไป
มานี่มาลูกมา
อ๋อจะไปดูเหรอคะในนั้นมีอะไรคะ อ้าวอ้าว
อุ้ย
ปู่ปิดซะเลยนั่น
อย่างนี้
อ้าวโธทำไงดีอะ ทำไงดีอะ
มา
ฮะ
อันนี้
เอาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เตอร์ทำอะไร เดี๋ยวให้กำลังใจพี่เตอร์เลยพี่เตอร์เจ็บขา
ไหวไหมคุณพี่
ให้กำลังใจพี่เตอร์หน่อยค่ะ
ไหวไหม
ชอบว่าเขาช่างอ่ะเขาต้องเป็นแบบพวกดุริยางค์
เหรอ
แบบของเขาอะแบบมันโต๊ะแบบเป็นโต๊ะแบบช่างเลยนะของวางเป็นระเบียบปุ๊บกิ๊บเลย แล้วแล้วมีกีตาร์แบบของนู่นนี่นั่น
อ้าวแม่คุณแม่คุณมา แม่คุณ
ด้วย ของกีตาร์ของ
ไม่คุณเข้ามาเหรอ
<laughs> เข้ามา
ของซ่อมแบบมีแล้วมีกีตาร์แบบทั้งหลายตัวแล้ว แต่พ่อใส่ถามว่าเขาทำไมไหมพ่อว่าเขาเป็นพวกดุริยางค์ทหาร
เอออ๋อ
แก่แล้ว
ไม่หนุ่มประมาณเนี่ยเออรุ่นหนึ่งเอิร์ธเงี้ยแล้วก็
ลุง
เก่งจังเลย
แบบพอเข้าพ่อเข้าไปมันมีเด็กหญิงคนหนึ่งปุ๊บฟุ๊บเข้าไป
สวัสดีครับมีจากเยอรมันสบายดีฟังลาวสบายดีค่ะ
ข้างหลังบ้านแล้วแต่พ่อแต่พ่อเห็นใส่เสื้อขาวๆเรื่องนี้มี แบบติดกระดุมแล้วก็มี มีไอ้เหมือนเข็มกลัดอะทองทอง พ่อว่าทั้งชุดเป็นพวกทหารอากาศอะ พ่อว่านะพ่อก็เลยเดาว่าไอ้ผู้ชายก็คงเป็นดุริยางค์ทหารอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
แต่เป็นนักดนตรีเป็นดุริยางค์
บ้านอยู่แถวนี้ก็เป็นไปได้
แล้วก็ เป็นไปได้พ่อ
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยหมายถึงใครแม่หรือแสนดี <laughs> สติกเกอร์แสนดีใช้ได้แล้วนะคะ
แล้วไงเขาต้องล็อกเขาต้องล็อกไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเหรอไอ้ซีซีเนี่ยออก
เขาก็ ไม่ไม่ไม่เขาเอาไอ้ตัวข้างข้างหลังเนี่ยอันตัวเดียวที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะออกแล้วเขาก็ฝน
ดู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 
อืม
พ่อรู้สึกว่าไอ้ชมพูอ่ะมันพูดนะ
อืม
อันที่เป็นสีขาวๆอ่ะมันปุ๊บตรงนี้มันมันมันเรียกนัดเนี่ยแบบ อันตัวนี้สองอันนี้ออกฝนออกให้มันเตี้ยลง
แล้ว
อุ้ยเอามือใส่
แต่มันเตี้ยมากก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันติดเฟสไอ้สีที่เป็นเหล็กๆๆนึกออกไหมติดเฟสไปมันก็จะดีดมันก็เมียวเมียวว่ามันสะเทือนมันไปโดนนี่นี่
อืม
แต่ว่ามันสูงมากก็หูกว่าเราจะไปกดไปถึงไอ้เฟสนี้มันก็คือเรากดแล้วมันมันไม่บอดหรอกแต่ว่าเราจับไปเรื่อยมันก็เหมือนแบบมันก็แข็งอะเรารู้สึกว่ามันต้อง
อยู่เหมือนคุณพ่อเลย
มันนานเนี่ย เหมือนเหมือนเอิร์ธเอิร์ธแบบสมมติว่าบีบอะไรสักอย่างที่มันเป็นสปริงนี่นะ
อืม
อันนี้ไม่ไม่
ปุ๊บมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดเอิร์ธค้างไว้อย่างเงี้ยมันก็
อันนี้
วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ
มันมันกว้าง นานมันก็อย่างเงี้ยสู้แบบว่า
ไหวไหมคะ
อืม
เหนื่อยไหมคะ
คือสปริงมันมันก็หมายว่าสปริงมันก็ความหยุ่นมันเท่าเดิมเลย
<laughs> กินหูยีราฟ
ความนิ่มมันเท่าเดิมแต่ว่าไม่เออ
แล้วแล้วความกว้างนะความกว้างของ
ค่ะฟัง
อันนี้อันนี้มันก็ต้องเท่าเดิมอยู่แล้ว
อืม
เท่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้วิธีการเล่นของเราเราจะกดไปข้างบนไหมหรือเราจะเล่นแค่กี่สายอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทคนิค บางคน เขาก็เล่นไม่ต้องหมดก็ได้ไงเออเขาก็ไม่ต้องเล่นทุกสายไง
อืม
มาตือ
แต่ไอ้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 พวกแบบพวกพลาดเนี่ยมันก็ต้องเล่น เล่นบ้างแหละ
พี่ๆคนไหนอยากได้สติกเกอร์แสนดีนะคะ พิมพ์ว่าอะไรนะ แสนดี
อันใหม่ยังไม่ได้ทำ
ฮะทำแล้วมันมันโหลดได้แหละ เหมือนเขาเหมือนอัตโนมัติเลยอะมันเข้าไปเป็นแสนดี วี สองแหละ ฝากด้วยนะคะใครใครอยากได้สติกเกอร์แสนดีตอนนี้มีสองเวอร์ชันแล้วนะคะทุกคนมีเวอร์ชันตอนแรกเกิด <laughs> มีเวอร์ชันตอนแรกเกิดกับเวอร์ชันตอนเนี่ยล่าสุดเนี่ยค่ะเก้าเดือนสิบเดือน เขียนว่าแสนดีเป็นภาษาอังกฤษนะคะแสนดีเวอร์ชันหนึ่งแสนดี วี หนึ่งกับ วี สองนะคะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษ แซนดี้ วี หนึ่ง แซนดี้ วี สอง S A N D Y นะคะ เผื่อใครอยาก
อร่อยนะ
ได้สติกเกอร์
ฮะ อร่อยอ่ะ
ในแอปเขียวนะ
อืมเปียกไปหมดแล้ว ตาน่ะตาของพี่ยีราฟมันเปียกไปหมดแล้ว
<laughs>
ตาของนันนี่ก็ฉ่ำเหมือนกันค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ใช่แสนดี วี สองขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูนะถ้าเกิดเขาเอาเราออก เขาจะลอง
กำลังเพลินกำลังเพลิน
อันนี้ เขาไหน
อ่า เห็นฟันไหมเห็นฟันไหม
อร่อยตรงไหนอ่ะไหนดิขอดูตา
ฮะ
ดูตา
โอ้หูเหี่ยวเลยอ่ะให้ให้ให้
อ่ะ
ไม่แย่งกันไม่แย่งกัน
ถือสิลูกถือมืออ่ะ
ไม่แย่งกันเนาะใช่ไหม อู้ห้ามแย่งกัน
ปลาทูไหม
<laughs> มาถึง
ไหวไหม
น่าจะเค็มมาก
ปลาทูไหวไหมลูก
น่าจะเค็มมาก
ไหวไหมคะ ปลาทูยักษ์
ๆปลาทูมีเห็ดขึ้นไหมคะ <laughs> มากกว่าละเลยเห็ดขึ้น
ขึ้นเป็นต้นเลย
ตอนนี้แสนดีมีฟันข้างล่างสองซี่ขึ้นแล้วแล้วก็ข้างบนขึ้นเต็มๆอ่ะหนึ่งซี่ อีกซี่หนึ่งกำลังโผล่มา
มันอร่อยอะลูกโหยเคี้ยวแบบเมามันมาก
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะติดตามได้แล้วทั้งบ้านแดงแล้วก็
อืม อืมอืม
บ้าน TikTok เลยนะคะชม เอ็ม วี ได้แล้วทางบ้านแดง ชื่อเพลงว่าแสนดีนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ยืยเพลงแสนดี ให้ค่าลิขสิทธิ์ยังเนี่ย
แม่ใจยัง
<laughs> ใจเป็นอะไรดีนะ ใจเป็นขนมเหรอขนมเมอแรงเด็ก ใจเป็นกล้วยน้ำว้า ฮะ โอ้จริงจังมากจริงจังมาก สวัสดีแม่คุณตั้งไข่แล้วค่ะเริ่มตั้งไข่แล้วค่ะ ใครชม เอ็ม วี แล้วบ้างคอมเมนต์กันหน่อย
เดี๋ยวจะเอากีตาร์ไปซ่อมอันนี้อันนี้มีตัวนั้นอีกตัวเดียว ตัวตัวที่อยู่ที่บ้านตัวสอง มี Fender ตัวนี้แล้วมีตัวนั้น
ก็เนาะ
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอิร์ธหยิบตัวนั้นไหมค่อยกล่องสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวแสนดีจะไปนอนแล้วนะคะพี่
มันชื่อยี่ห้ออะไรวะจำไม่ได้
ๆแสนดีจะไปนอนแล้วนะแสนดีบ๊ายบายพี่ๆยังคะ
ฮะไม่ใช่ Epiphone Epiphone คือคืออยู่ในกล่องที่เป็นรูปนี้
แสนดีบ๊ายบายแสนดี
ไอ้นี่สี่เหลี่ยม Parker
แสนดี แสนดี แสนดีบ๊ายบาย
ที่กล่องเขียนว่า Parker กล่องเป็นสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมสี่เหลี่ยม
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ไอ้ Epiphone กล่องเป็นกล่องเป็น
ชมหลายรอบเลยชอบไหมคะ
นะ พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็มี ไม่คะคุณแสน
<laughs> น้องนอนหนึ่งทุ่มค่ะใกล้ละ
แต่ถ้าวันนี้ไม่นอนนะคะเนี่ยท่าทาง
ใช่ อันนี้
ดูแล้ว
วันนี้นอนไม่เต็มอิ่ม
ว่าไงคะคุณผู้หญิง
<laughs>
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวนี้นะ
ตอน
ไม่ร้องไม่ร้องร้องทำไมล่ะ
<laughs>
ไม่ร้อง
พูดเสียใจหนักมาก <laughs> เสียใจหนักมาก
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เป็นเจทำไม
ทำไมห้ามทุกคนไปไหนเลยอย่างเงี้ยหรอ
ห้ามทุกคนไปไหนไม่ได้ยังไงหืม
อืม
เดี๋ยวโอเคโอเคปู่อุ้มปู่อุ้มก็ได้อะ
เสียใจ เสียใจเสียใจหนักมากอืม
ตายละ
ป่ะ
โอเคไหม
อืม
เมื่อไหร่จะเลิกดูดอย่างนี้ ห้ามก็ไม่ได้ด้วย
<laughs>
ห้ามก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
ทำไมเสียใจหนักเพราะอะไรเสียใจหนักเรื่องอะไร มันเป็นยังไงมัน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 รสชาติมันเป็นยังไงมันเค็มหรือมัน
ห้ามพูดถึงอ้าว
อีกนิดเดียว
อ้าวอดเลยเปื้อนแล
เพื่อน้ละเพื่อนละกินไม่ได้
ว ง่วงแล้วแหละ
ง่วงง่วงแล้วง่วงแล้ว ตึ้ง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 
ปิ้ว หนึ่งสอง ปิ้ว เตเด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 
ไม่มีลมแล้วแม่ไม่มีลมแล้ว
เดเด เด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 
ไม่มีอารมณ์แล้ว
ปิ้วเอา
ง่วง ง่วงแล้วแม่ไม่มีอารมณ์แล้ว มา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 นั่งนี่ดีกว่า
ปิ้ว
มาแม่แม่มานั่งนี่ดีกว่าแม่
ดีมา
ไปนู่นหรือว่าจะนอนแล้วค่ะ